ว้าว ทุกคนคะ ตอนนี้เราเห็นดงบอนโบราณที่เถรขวาดนะคะ
ครับ
เถรเขียวนะคะ แล้วก็เถรป้ายนะคะ เจ้าเงาะค่ะ โอ้โห มีความแปลกนะคะ มีความแปลก มีความสวยนะ โอ้ ทุกคน มีใครเคยเห็นหลักที่อาจารย์เตรียมไว้ก็คือเป็นดินก้ามปูใช่ไหมคะ
คือดินใช้บ้างคะคุณผู้ชม
ตรงนี้คือเอาเห็นอาจารย์นำมาผึ่งแดดตรงนี้
ตากเพื่อฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ
ก่อนที่จะนำไปใช้
ตากไว้นานกี่วันคะอาจารย์ตรงนี้
ก็ตากจนแห้งอะครับ
อ๋อ นี่
เลือกสิ่งสกปรกออกเลือกกิ่งออก
อ๋อ ค่ะ
กิ่ง พวกเนี้ย
ค่ะ
มันทีมันขึ้นรา
อืม
เนี่ยฮะ
เราก็ต้องมาเลือกกิ่งไม้แบบนี้ออก
เลือกออก
ค่ะ
จน เหลือแต่พวกดินกับใบก้ามปู
อ๋อค่ะ
ปล่อยเลย เพราะพวกนี้มันจะทำให้ขึ้นรา
ก็จะมีทั้ง
เนี่ย เห็นไหม
กิ่งไม้แห้งแบบนี้นะคะเขา
จะทำให้ขึ้นรา
อ๋อ จะทำให้ดินขึ้นรา ก็ต้องคัดออก คัดทิ้งไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ต้องมานั่งเลือก
อ๋อ อันนี้ก็คือเทคนิคการเตรียมดินนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ อันนี้ก็เริ่มแห้งขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน
อันนี้ก็เริ่มแห้ง
นี่ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะ นี่ แบบนี้ก็
อันนี้จะใช้ได้แหละ
พร้อมที่จะใช้ได้แล้วนะทุกคนนี่ ความแห้งเขานะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ คือแห้งสนิทเลยนะ แล้วก็มาคัดกิ่งไม้อะไรออกให้หมดนะคะ
แล้วก็ใช้ได้เลย
ก็ใช้ได้เลยเนาะ โอเคค่ะฝั่งนี้กันบ้างนะคะ
มาเรามาดู
มีอะไรบ้างนะคะ ในตู้นี้เป็นแม่พันธุ์
อันนี้จะเป็นบอนโบราณ
โอ้โห ว้าว ทุกคนคะ ตอนนี้เราเห็นดงบอนโบราณที่สวยมากนะคะ น่าจะเป็นไม้กาบใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเป็นชื่อเถนกวาดป้ายเถนป้าย
เถรป้ายนะคะ ทุกคนค่ะ
ครับ
ดู โอ้โห อันนี้เป็นดงเลยนะคะ นี่ แล้วต้นใหญ่มากๆ สวยด้วยนะคะ อันนี้เป็นบอนโบราณ สวยมากนะคะดู
อันนี้คือเถนกวาด
นี่นะคะ ทุกคนค่ะ
เถนขวาด
เถนขวาดนะคะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใครเคยเห็นบ้างแล้วนะคะ
อันนี้เถนเขียว
อันนี้คือเถนเขียว อ๋อ คือเขาจะมี
3 ชนิด
3ชนิดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ก็คือเมื่อกี้ แต่นะคะ บาวย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ
คือเถนป้าย
อันนี้คือเถนป้ายค่ะทุกคน นี่เถนป้ายเขาก็จะมี ลักษณะมีป้ายสีชมพูแบบนี้นะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เบาเพิ่งรู้ค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เป็นเถนป้าย อันนี้เป็นเถนขวาด
นี่เป็นเถนขวาด
นี่ค่ะ นี่เป็นเถนขวาดนะคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านในอีกต้นนี้
อันนี้คือเถนเขียว
จะเป็นเถนเขียว แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเบาจะเอาออกมาเทียบกัน3ต้นให้ทุกคนดูนะ มาดูข้อแตกต่างกันชัดๆนะคะ อาจารย์ช่วยบอกหนูอีกนิดนึงว่าอันไหนคือเถนอะไรบ้างนะคะ
อันนี้คือเถนขวาด
อันนี้นะคะทุกคนอันนี้คือเถนขวาดนะคะ
ก็
นี่
จะเป็นลักษณะสีแดงชมพู
ค่ะ
นะครับ ส่วนตัวเถนเขียวเนี่ย
ค่ะ
จะเขียวทั้งหมดเลย
นี่เขาจะเขียวทั้งใบทั้งก้านด้วยนะคะ
ตัวนี้เป็นเถนป้าย
ค่ะ
ก็ตามชื่อเลย
ค่ะ
มีป้าย
ก็จะมีป้ายสีชมพูนะคะทุกคน
ครับ
นี่แบบนี้นะคะ
ไม
ว้าว
้พวกนี้เป็นไม้เก่าแก่
อ่าฮะ
ก็จะหาค่อนข้างยาก
ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ ที่สวนของอาจารย์มีแบ่งไหมคะ
มีแบ่งครับ มีครบ
โอเค
ทุกชนิด
มีครบเลยนะคะ ทั้งเถนขวาดนะคะ
ครับ
เถนเขียวนะคะ แล้วก็เถนป้ายนะคะอาจารย์มีนะคะ
ครับ เถนป้ายจะหายากสุด
นี่ ค่ะ นี่นะคะ เถนป้ายนะคะ เป็น บอนเก่าบอนโบราณนะคะ เป็นไม้ที่หายากที่สุดนะคะ
ได้
จริงๆจริงๆบาวก็เคยเห็นที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ คือเมื่อก่อนเคยเห็นเถนขวาด
ครับอันนี้จะเห็นได้ทั่วๆไป
เคยไปถ่าย ค่ะ อันนี้คือบาวจะเคยเห็นต้นนี้นะคะ เถนขวาดเคยเห็น แต่เถนเขียวก็ยังไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็น แล้วก็มามีเถนป้ายอีกนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ เถนเขียว เถนขวาดหรือเถนป้าย ที่สวนลังบอนศรีสุพรรณนะคะ มีนะคะ ของอาจารย์เล็กนะคะ เข้าไปดูในเพจแล้วก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามอาจารย์เข้ามาได้เลยเนาะ
ครับ
นี่นะคะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณแล้วก็สวยนะคะ มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ที่สวยมากอาจารย์คะ เราเห็นต้นนี้นะคะ ใบกลมๆเหมือน เขาเหมือนถ้วยน้ำพริกอะค่ะ อาจารย์ ต้นนี้เขามีชื่อว่า
อาจารย์จูครับ
อาจารย์โจบาขออนุญาตนะคะ
ครับ
อึ๊บ ทุกคนค่ะ อาจารย์โจ ดูนะคะ ใบของเขานะคะ กลมๆแล้วมีลักษณะเหมือนถ้วยอะไรสักอย่างนะคะ กลมๆน่ารักมากนะคะ เป็นไม้กาบเหมือนกันนะคะ ที่มีความสวยงาม อันนี้ก็น่าจะเป็นไม้เก่าแก่อีกตัวหนึ่งที่ หาได้ยากนะคะ หาดูได้ยากนะคะ นี่ โอ้โห สวยงามมากๆ ขอชื่อเขาอีกทีหนึ่งค่ะอาจารย์
อาจารย์จูครับ
เขาชื่ออาจารย์โจค่ะทุกคน จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะคะ
อยู่ใน ตับขุนช้างขุนแผน
อยู่ในตับคุณช้างคุณแผน จำชื่อนี้ไว้ดีๆ ถ้าใครอยากได้นะคะ ติดต่อมาหาอาจารย์เล็กได้เลยนะคะ ที่สวนลังบอนศรีสุพรรณนะคะ อาจารย์โจสวยมากค่ะทุกคน ว้าวว้าวมาดูตู้นี้กันบ้างนะคะโหวันนี้นะคะ อาจารย์พาเราดูกันแบบจุกๆไปเลยนะคะ กับสวน ลังบอนศรีสุพรรณนะคะ มีไม้แบบเยอะแยะมากมายให้เราชม มีไม้เก่าไม้โบราณนะคะ แล้วก็มีไม้สวยๆเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่อาจารย์ เป็นผู้ผสมขึ้นมาเองก็มีหลายตัวเลยนะคะ อย่างเช่น พันท้ายนรสิงห์นะคะ อัศวินดำนะคะ องค์ภูมินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นางเสือดาวนะคะพญาเสือดาวนะคะพญาเสือนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูตู้นี้กับอาจารย์เลยค่ะ มีอะไรบ้าง เอาที่ต้นนี้เลยค่ะอาจารย์ต้นแรกเลย
ตัวนี้เป็นลูกไม้ครับ
อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ
อันนี้เป็นนาลีชมพู
อันนี้เป็นนารีชมพูนะคะ ว้าว อันนี้สวยหวานนะคะ สายหวานต้องมานะคะ ต้นนี้ ต้นต่อไปสีเหลืองๆด้านในนู้น
เหลืองอลังการ
อันนั้นเป็นเหลือง
อลังการ
อลังการนะคะ ทุกคนนี่อลังการจริงๆนะคะ สมชื่อนะคะ คือโดดเด่นมองมาสะดุดตาแต่ไกลเลยนะคะ เหลืองอลังการ ส่วนต้นด้านในนี้นะคะ อาจารย์ชื่ออะไรคะ
เยี่ยมตะวัน
อันนี้เยี่ยมตะวันนะคะ เป็นไม้ป้ายใช่ไหมคะ
ใช่
นี่นะคะ ลายพื้นใบเขาจะคล้ายๆลายของเขานะ เฉพาะลายจะคล้ายๆมิ่งมงคล แต่ว่าเขาจะมีความป้ายสีแดงๆนะคะ ทุกคนตามที่เห็นนั่นนะคะ สวยมากเลยเนาะโอเคค่ะ แล้วมาต้นต่อมา ต้นนี้เล็กๆน่ารักจังเลยค่ะอาจารย์ เขาชื่อว่า
ตัวนี้เป็นพันเหลือง
อันนี้คือพันเลือง
พันเหลืองยังเล็กอยู่
นี่นะคะ นี่เขายังเล็กอยู่นะคะ
ยังเล็กอยู่
แต่ว่าฟอร์มเขาสวยมากเลยนะคะ พันเลืองต้นนี้ ว้าว
อันนี้เป็นสุรีฉาน
อันนี้เป็นเหลืองสุริฉานใช่ไหมคะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ ทุกคนก็ดูตามภาพเลยนะคะ คือเบาไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะคะ เพราะมันสวยจริงๆนะคะ สวยทุกต้นเลย
ตัวนี้เทพนม
อันนี้คือเทพนมนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เทพนมนะคะ สวยมากๆนะคะ ต้นต่อมาค่ะ
ตัวนี้เป็นมิตรไมตรี
ต้นนี้คือมิตรไมตรีนะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ นี่แบบสวยหวานนะคะ แล้วก็มี ลายกระดูกสีขาวชัดมากเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นพญามน
อันนี้คือพญามน นี่นะคะ ฟอร์มแบบนี้เลย อาจารย์คะ เบาเห็นต้นหนึ่งนะคะ สะดุดตาอีกแล้วนะคะ ต้นหนึ่ง ต้นนี้ค่ะ
ตัวนั้นคือหาดใหญ่
อันนี้นะคะคือหาดใหญ่นะคะ โหทุกคนสวยมากนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หาดใหญ่นะคะ ด้านในจะเป็นสี ชมพูเข้มๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงขอบใบนะคะเขาจะมี พื้นสีขาวๆนะคะ พื้นขอบ คือสวยมากนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบกลมๆ โห หาดใหญ่นะคะ ทุกคนให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ สวยมากค่ะ ต้นต่อมาเลยค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นเทพเจ้า
อันนี้คือเทพเจ้านะคะ ที่มีความสวยสดงดงามมากๆนะคะ
เป็นบอนกาบ
เป็นบอนกาบเหมือนกันนะคะ มีแข้ง สวยจริงๆนะคะ
ตัวนั้นก็เป็นบอนกาบชื่อหลักชัย
โอ้ ทุกคน มีใครเคยเห็นหลักชัยบ้างคะคุณผู้ชม อันนี้คือหลักชัยนะคะ เป็นบอนกาบ ขออนุญาตนิดนึงนะคะอาจารย์ ต้นนี้นะคะ โอ้โห หลักชัย สวยมากค่ะ ว้าวว้าวเลย อันนี้เป็นบอนกาบดูแข้งของเขานะคะ มีสีแบบ ครีมครีมอมชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีเป็นลายใบๆป้ายๆสวยมากเลยนะคะ หลักชัย โอเคค่ะอาจารย์ แล้วก็ต้นต่อไป เราเห็นต้นนี้ แบบนี้คือเตะตามากเลยค่ะอาจารย์ลายเขากัดสีสวยมาก
ตัวนี้ชื่อเทพประธานพร
อันนี้คือเทพประธานพรนะคะ ดูทุกคนดูลายเขานะคะ เราจะไปช้าๆนะคะ ให้ทุกคนเห็นความสวยงามนะ นี่เทพประธานพรนะคะ สวยมากนะคะ
อันนี้เมืองเชียงใหม่
อันนี้คือเมืองเชียงใหม่นะคะ นี่ ลายแล้วก็จะมีจุดขาวๆกระจายไปทั่วใบเลยนะคะ ใบกลมๆสวยมากเลย
สีแดงครับ
อาจารย์คะ แล้วต้นนั้นค่ะ
อันนั้นศิลานักปราชญ์
โอ้โห ทุกคนคะ นี่นะคะศิลานักปราชญ์ให้ดูนะคะ ลาย สวยมากนะคะศิลานักปราชญ์ ดูขลังแล้วก็ดูสวยมากนะคะ ต้นต่อไปเลยค่ะอาจารย์
ถัดมาก็สุรพล
อันนี้นะคะคือสุรพล สวยๆเลยนะคะ สุรพลนะคะ
ถัดมาก็จะเป็นวันศุกร์
ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าวันศุกร์นะคะ ทุกคนค่ะนี่ ให้ดูนะคะ ลายแบบนี้ ใบกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ มีชื่อว่าวันศุกร์นะคะ
ถัดมาก็เป็นปราสาททอง
ต้นนี้คือปราสาททองค่ะทุกคนค่ะ โหสวยทุกต้นเลยนะคะ ว้าวได้ทุกต้นเลยจริงๆนะคะ วันนี้ สวยมากๆค่ะ
ถัดมาก็เป็นมณีวาสนา
นี่ต้นนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คือมณีวาสนานะคะ อันนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ มณีวาสนาค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ต้นต่อไป
สุขีพจัดทัพ
อันนี้คือสุครีบนะคะ สวยมากค่ะทุกคนดูลายเขาชัดเจนมากๆเลยนะคะ สุครีบนะคะ
ถัดไปข้างในก็คือพันดาว
ข้างในนู้นนะคะ ขาวๆนะคะ ลายจุดๆสีแดงๆนะคะ ใบเรียวๆปลายแหลมๆแบบนั้นนะคะ สวยๆอย่างนี้ ชื่อว่าพันดาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
สีชมพูนี้ก็คือดาวพระศุกร์
ทุกคนคะ ทุกคนมาดูนี่นะคะ อันนี้เขามีชื่อว่า ดาวพระศุกร์นะคะ สวยหวานนะคะ แล้วลายเขา กระดูกสีขาวชัดเจนนะคะ ตัดกับ พื้นใบสีชมพูนะคะ และเลือสวยมากๆเลยนะคะ ดาวพระศุกร์
นี่เป็นพลอยบุรพา
ส่วนต้นต่อไปนะคะ ติดๆกันนี่ต้นนี้ชื่อว่า พลอยบุรพานะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะดูฝั่งนี้กันมั่งค่ะ ทุกคนค่ะ ดูกันแบบจุกจุกไปเลยนะคะ ดูกันแบบ
ตัวนี้เทพนม
ยาวๆไปเลยทุกคนค่ะต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่า เทพนมค่ะทุกคน ดูลายของเขานะคะชัดเจนนะคะกระดูกสีดำนะคะ มีสีเขียวๆแล้วก็มีแอบ มีสีขาวๆเขียวๆป้ายๆแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ ว้าว
ถัดไปก็เป็นหมอจินดา
ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าหมอจินดานะคะนี่พอเขาโตมาแล้วนะคะ เขาจะเป็น แบบนี้นะคะ พอใบเข้มไปแก่ไปอีกนิดนึงเขาก็จะเป็นสีแดงๆเข้มๆแบบนี้เลย คือสวยมากนะคะทุกคน ไม้ของอาจารย์ที่นี่นะคะสวยทุกต้นแล้วแข็งแรงทุกต้นจริงๆนะคะ มาดูต้นนี้นะคะทุกคน คือเราจะยังไม่ออกจากที่นี่นะคะถ้าเรายังดูไม่หมดทุกต้นนะคะเพราะว่ามีแต่ต้นสวยๆแล้วก็ เด็ดๆแล้วก็หายากๆทั้งนั้นเลยนะคะต้นนี้เขามีชื่อว่า วิรัญญานะคะโอ้โหดูสิคะทุกคน วิรัญญาต้นนี้นะคะ หาชมได้ที่ไหนนะคะทุกคน คือสวยมากนะคะแล้วมีความหวานแล้วมีลายแบบว่า บาไม่บรรยายแล้วกันนะคะให้ดูเลยแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย สวยมากจริงๆนะคะ วิรัญญาค่ะ ถัดมาอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้มีชื่อว่านะคะ ทองแท้นะคะทุกคนสวยไหมเอ่ย ใครมีเก็บไว้แล้วบ้างนะคะถ้ายังไม่มีนะคะ ที่สวน บอนสีศรีสุพรรณนะคะอาจารย์มีแบ่งปันนะคะก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเข้าไปดูที่เพจบอนสีศรีสุพรรณได้เลยนะคะ หรือถ้าใครสะดวกมาที่หน้าสวนเลยก็ได้นะคะแต่โทรหาอาจารย์ก่อนเนาะ แล้วก็ต้นไม้บอนสีไม้กาบต้นนี้มีชื่อว่าอะไรคะอาจารย์
พญามุจลิน
ทุกคนค่ะต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่า เราขออนุญาตนะคะ พญามุจลินนะคะ นี่เป็นไม้กาบนะคะที่ ลักษณะเขาเป็น มีความป้ายนะคะอาจารย์
เขาเป็นไม้กัดสีอะครับ
อ๋อเขาเป็นกัดสีนะคะอันนี้คือเขากัดสีเป็นสีชมพู
อันนี้เพิ่งจะเริ่มกัดสี
สวยมากนะคะทุกคนพญามุจลินนะคะ แล้วลักษณะดูสิคะทุกคน คือลักษณะของใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากๆจริงๆนะคะ พญามุจลินค่ะโอเคค่ะ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้คือเขื่อนป่าสักนะคะนี่ โหแดงด้านในนี้แดงแบบ วาววับเลยนะคะอันนี้คือเขายังไม่เต็มที่นะคะถ้าเขาโตกว่านี้เขาจะเป็นสีแดงทั้งใบเลยนะคะ อันนี้คือสวยมากๆนะคะดูฟอร์ม เขื่อนป่าสักนะคะ โอเคดูต้นต่อไปเลยค่ะ มาดู ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ต้นนี้นะคะอาจารย์บอกว่าเขาชื่อว่าสีปราดนะคะนี่ สวยมากนะคะสีปราดใบเขาเป็นปลายเรียวๆแหลมนะคะแบบนี้นะคะ ชื่อว่าสีปราดนะคะมีกัดสีชมพูชมพู โอเคแล้วมาต้นนี้ค่ะอาจารย์ต้นนี้ชื่อว่า
ศรีธนญชัย
ต้นนี้คือสีธนนชัยนะคะ ทุกคน หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับสีปราดนะคะ ในลายเนาะแต่เพียงแต่ว่าลักษณะใบเขาจะต่างกันนิดนึงใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีหู
ข้างล่างเขาก็จะมีหูนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ
ใกล้เลย
สี
ศรีธนญชัย
ธนนชัยนะคะ
ดูใบนี้จะชัดกว่า
นี่นะคะเขาจะมีหูแบบนี้นะคะ สีธนนชัย ส่วนสีป่านี่คือจะไม่มีหูด้านล่างนะคะทุกคนนี่เขาจะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะคะ
ไม่มี
ในลักษณะของใบ อยู่นิดนึงนะคะ ทางนี้ก็จะมีหลายตัวเช่นกันนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็เป็นหมื่นหาร
โอ้โห อันนี้คือหมื่นหารนะคะ ทุกคนค่ะ
เป็นบอนเก่า
โอ้สวยมากนะคะ นี่เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะหมื่นหารค่ะโอ้สวยมาก
อันนี้ก็เป็นท้าวสุรนารี
ด้าน
สีม่วงม่วง
ในนี้นะคะ จะเป็นท้าวสุรนารีนะคะนี่ เขาจะเป็นสีม่วงๆนะคะ จะเป็นกระดูกสีม่วงๆแล้วก็กัดสีม่วงๆออกจากสะดือนะคะ นี่สวยเลย
สีชมพูนั่นเป็นบอนโบราณเลยนะนางมณโฑ
อันนี้นางมณโฑนะคะ ทุกคนดูลักษณะใบของเขานะคะ มีหางแหลมๆปัดๆคือสวยมากเลยนะคะ อันนี้คือ
นางมณโฑ
เป็นบอนโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ นางมณโฑนะคะสวยๆเลยเนาะ เราเห็นต้นนี้นะคะ อยู่ข้างๆกันต้นนี้เป็นลักษณะเป็นไม้กาบนะคะ ทุกคนเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็กัดสีชมพูกระดูกสีชมพูอ่อนๆนะคะ สวยเหมือนกันเนาะต้นนี้มีชื่อว่าอะไรคะอาจารย์
อาจารย์อินครับ
นี่อาจารย์อินนะคะ ทุกคนแต่เขาก็เริ่มจะ ทิ้งใบไปบ้างแล้วเนาะแต่ยังคงความสวยให้เราได้เห็นอยู่นะคะ นี่นะคะ อาจารย์อิน สวยงามมากๆค่ะ ทุกคน มาดูนะคะ อันนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าเขาชื่อ เงาะ
เจ้าเงาะ
เจ้าเงาะค่ะ ทุกคนน่ารักไหม นี่นะคะ เจ้าเงาะค่ะโอ้โห ดูนะคะที่เขาเป็นไม้ที่ มีความแปลกนะคะ มีความแปลกมีความสวยนะ เจ้าเงาะนะคะ คือเขาจะมีหูด้วยค่ะ ทุกคนก้านเขาจะเป็นสีดำๆนะคะ นี่ใบเขาก็จะม้วนๆเขาชื่อเจ้าเงาะนะคะ น่ารักน่ารักอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะบ่าวก็ยังเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เคยเห็น บอนที่ชื่อเจ้าเงาะนะคะ คือเขาน่ารักมากๆจริงๆนี่สวยๆนะคะ ที่สวนอาจารย์ก็มีรางวัลศรีสุพรรณนะคะ ว้าวนี่นะคะ วันนี้ก็อาจารย์ก็พาเราชมตู้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ พาชมตั้งแต่ การเพาะชำตั้งแต่พัฒนาการของบอนสีที่เริ่มโตนะคะ แล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะ มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่พาชมบอน โบราณบอนเก่าหายากนะคะ หลายๆตัวเลยที่ บาวคิดว่าหลายคนก็ยัง ไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเจอนะ มีหลายตัวมากๆ แต่ที่สวนอาจารย์นะคะ มีแล้วก็ ให้ความกรุณานะคะ พาเราชมก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ให้อาจารย์ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับ คุณผู้ชม ทั้งทางบ้านนะคะ แล้วก็ FC ของช่อง ฮักแฮง สไตล์นะคะ
บอนเก่าเนี่ยก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
ถ้าช่วยกันรักษาไว้ได้ก็ ลูกหลานเราก็จะมีเล่นต่อไปอะครับ
ค่ะ
ถ้าช่วยกัน
ก็ช่วยกัน
บอนมีหลายชนิดครับ
ค่ะ ก็บอนมีหลายชนิดเนาะก็ช่วยกันรักษาละ
ครับ
แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ ยังไงก็พวกเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่พาเรามาชมวันนี้นะคะ มาชมทุกมิติเลยนะคะ ของบอนสีเลย มีทั้งวิธีการปลูกแล้วก็ตู้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่างๆนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ